โอ้โห ใครที่เป็นสายคลีนนี่ต้องชอบมากอ่ะ
ก็คือผมชอบแบบเผ็ดๆหน่อยก็ใส่ประมาณ2ช้อนชาครับ
เผ็ดหน่อย ใส่พริกขี้หนูไหมใส่พริกขี้หนูไหม
ไม่ใส่ซาลาเปาหมูสับไม่เข้าใจครับผมจีบไม่เป็นครับ
เดี๋ยวเสียบให้ต่างหาก เราจะลองจีบได้ไหมอ่ะเราจะลองจีบได้ไหมอ่ะ
อ้าวคุณแม่
จีบซาลาเปา
อ๋อ
จีบซาลาเปา
ถ้าคุณหมอจะลองจีบได้เปล่าคุณหมอลองจีบได้ สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของรายการ Cook it Better by RAMA Channel แล้วนะคะคุณผู้ชมเห็นหน้าอ้นแบบนี้นะคะ รับรองว่าวันนี้เนี่ยจะมีเมนูเด็ดๆจากเชฟมาแน่นอน คัดสรรเลือกวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมใหม่นะคะ แล้วก็มาปรุงใหม่ทำใหม่ให้ better ให้ดีขึ้นกว่าปกติที่เราทำชินๆกันเนี่ยแหละค่ะ และแน่นอนนะคะ คุณหมอโสเนี่ยอยู่กับเราอยู่แล้ว แต่ว่าเชฟเนี่ยนะคะตอนนี้วันนี้ ม้วนผมรอแล้วจ้ะเชฟกันสรวิทย์แสงวณิชนะคะ แล้วก็คุณหมอโสศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบุรณกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะมาชวนทั้งคุณหมอโส
ค่ะ
แล้วก็เชฟกันนะคะทำเป็นอาหารว่าง แล้วก็มีทั้งคาวและหวานอยู่ในอาหารว่าง แล้วก็เข้าทางขวางได้ด้วย ถ้าเราปั้นที่เป็นไซส์ที่แบบโอเค
อืม <laughs> ครับ
ซาลาเปา
สำหรับอืม
เฉลยเลย
ครับ
เฉลยเลยซาลาเปาแต่ว่าเราถนัดไหมอะเคยทำไหมอะเชฟกัน
ครับ ก็จริงๆผมทำอาหารฝรั่งครับแต่พี่ให้ผมทำซาลาเปาก็
อืม
เหมือนขนมปังนะครับผมว่า
ทำไมสายตาดูแบบ
ได้สิครับ
ได้อยู่แล้วเนาะ
ได้อยู่แล้วครับ
มันไม่ยากหรอกเนาะยากไหม
ลองดูครับลองดูครับ
คุณหมอคะถ้าเราพูดถึงซาลาเปานี่
ค่ะ
มันจะไม่ better ยังไงล่ะคะถ้าเป็นปกติ
จริงๆก็เป็นอาหารกินเล่นที่หากินได้ง่ายใช่ไหมคะบางคนก็ไม่รู้เจออะไรก็ไปซื้อซาลาเปามาก็แต่ถามว่าแต่งกินบ่อยไหมก็ปรับลายนะคะก็คือมันสะดวกหาง่ายนะคะซื้อได้ตามร้านทั่วไปแต่ว่าประเด็นก็คือมันไม่ดียังไงก็คือนึกภาพว่าซาลาเปาเนี่ยไม่ค่อยมีผัก
ค่ะ ปรับลาย ค่ะ
เพราะนั้นไฟเบอร์ไม่มีแน่นอนนะคะก็ถ้าเป็นไส้เช่นหมูสับหมูแดงเนี่ยนึกภาพก็คือมีแต่แป้งกับมัน
ถูก แป้งกับ ร้านเนี่ยส่วนใหญ่คงไม่ใช่อกไก่ที่จะมาทำไส้
แน่นอนหรือว่าไม่ใช้ตัวเนื้อล้วนอ่ะก็คือต้องมันผสมแน่นอนไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเป็นไส้หวานก็มีแต่แป้งกับความหวานหรือ
ใช่
เท่านั้นเลยค่ะ
แป้งกับน้ำตาล มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีกับสุขภาพเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ากินไส้หวานมากๆก็แน่นอนโรคอ้วนถามหานะคะแล้วก็ในอนาคตก็มีโรคอื่นที่ตามมาด้วย
นั่นไงเพราะฉะนั้นดู
นะคะ
Cook it Better นะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวเชฟกันจะมาทำว่าถ้าทำให้ Better แล้วเนี่ยเราสามารถทำเองได้ด้วยนะหนึ่งข้อกับอีกหนึ่งข้อก็ยังอร่อยอยู่ถูกไหมคะ
จะเป็นยังไง ครับ ถูกต้องครับ
ใช่
ต้องอร่อยแน่นอน ถ้าไม่อร่อยจะไม่เป็น
ค่ะ
Cook it Better by RAMA Channel เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันนะคะว่าซาลาเปาที่เป็น Cook it Better จะเป็นยังไงค่ะ มาแล้วค่ะกลับเข้ามาช่วงที่2นะคะอยากถามเชฟกันก่อนว่าปกติเนี่ยซาลาเปาที่เป็นแบบทั่วไปที่เรารับประทานที่เรากินกันเนี่ยเขามีส่วนผสมอะไรบ้างอะคะ
ก็ส่วนผสมของซาลาเปาทั่วไปจะเป็นดังนี้ครับ
จากสูตรจะเห็นได้ว่ามีโซเดียมแฝงอยู่เยอะมาก ทั้งในตัวแป้งเองและในไส้ แถมยังมีน้ำตาลและน้ำมันพืชที่เยอะอีก เป็นเมนูเพิ่มไขมันจริงๆครับเมนูนี้
แต่ของเราไม่ทั่วไปเพราะเราเป็น Cook it Better
แล้ววันนี้ผมทำสองไส้ด้วยทั้งคาวและหวานเพราะเห็นพี่อ้นให้โจทย์ผมมาแล้วว่าต้องทำอะไรที่แบบเป็นขนมที่มีทั้งคาวและหวาน
เชฟเปลี่ยนซาลาเปาไส้หมูสับมาเป็นไส้ไก่สับและไส้ครีมเปลี่ยนเป็นไส้ชาไทย แค่ชื่อก็รู้สึกได้เลยว่าดีต่อสุขภาพมากกว่า แถมยังใช้แป้งไรซ์เบอร์รี่เพื่อเพิ่มไฟเบอร์ให้กับเมนูนี้อีกด้วย หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปติดตามกันต่อเลยครับ
ถ้าย้อนกลับไปได้นะพี่จะให้การทำไข่เจียวทรงเครื่องเลย <laughs> อันนี้คือที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นคือมีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำตอนนี้
โอ้โห แป้งครับแป้งมี2ส่วนครับอันนี้คือส่วนแป้งตั้งต้นและอันนี้คือแป้งที่มาใส่ทีหลังอีกทีนึง
มีอะไรที่พี่กับคุณหมอจะบรรเทาความ
ฮะ
ครับ
ซับซ้อนตรงนี้ได้บ้างไหมจ๊ะ
ก็คืออย่างแรกก็คือใส่ยีสต์ครับต้องให้แบบมีชีวิตนิดนึงก็ใส่
ทำไมมันต้องมีตั้งต้นกับไม่ตั้งต้นอ่ะ
เพราะว่าเหมือนให้ขึ้นมาก่อนครับแล้วค่อยนวดใส่พวกน้ำมันใส่แป้งที่เหลือเข้าไปครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าซาลาเปาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
แล้ว ไม่ง่ายครับแล้วก็อันนี้น้ำต้องให้อุ่นครับ
ไม่ง่ายยีสต์ น้ำ
อุ่น
ห้ามร้อนครับ
อุ่น วันนี้ที่ทำแป้งนี่กลับมาประมาณกี่ลูกคะเนี่ย
น่าจะได้20ลูกครับ
20 ลูกพี่ขายกินส่วนต่างใน
โอ้ค่ะ
IG ได้ไหม
ได้ได้แล้วก็ใส่น้ำตาลครับแต่อันนี้ใส่เป็นน้ำตาลแบบไม่ขัดสีครับแต่แนะนำคนว่าใส่เป็นน้ำตาลครับเพราะว่าถ้าเกิดกับยีสต์มันดีที่สุดแล้วก็
ลูกละ 10 บาท อ้าวแล้วถ้าไม่น้ำตาลเป็นอะไรอ่ะ
ใช้น้ำผึ้งก็ได้ครับนะครับพออุ่นๆแล้วก็เนี่ยเหมือนให้ฟองขึ้นมาก็คือทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วก็จะใส่
ใส่
นี่ครับใส่แป้ง
แป้งอะไรจ๊ะ
เอาที่ว่า
อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์ครับสูตรทั่วไปก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์อย่างเดียว
จ้ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ผมจะใส่ไรซ์เบอร์รี่เข้าไปด้วยเพราะว่าปกติทั่วไปแล้วตัวแป้งจะไม่ค่อยมีไฟเบอร์
แต่ไรเบอรี่ล้วนก็ไม่ไหว
ไม่ไหวครับเพราะว่าแป้งจะไม่ขึ้นแล้วมันจะไม่มีความเหนียวครับ
เอ๊ะที่เราเห็นทั่วไปมันจะมีเป็นแบบใบเตยใช่ไหมคะแต่ไม่เคยเห็นที่เป็นไรซ์เบอร์รี่ไง
เพราะว่าตัวไส้หวานผมไม่รู้ว่าจะเพิ่มยังไงให้มัน Cook it Better ได้
ก็เลยมาช่วยที่แป้ง
ใช่ครับ
เข้ากันนะคะใช้แรงงานเป็นหลักนะคะ
คนให้เข้ากัน
เราจะใช้เครื่องได้ไหมคะ
ก็จริงๆก็ใช้ได้ครับแต่ว่าไม่จำเป็นครับเพราะว่านี้มันไม่ได้นวดเยอะขนาดนั้นครับก็คือให้เข้ากัน
ไม่ได้แบบ ก็อะไรที่พอจะทำมือได้ก็ทำ
ใช่ครับ
พี่ช่วยไหม
ไม่ครับไม่ครับมี
ไม่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
เจ็บปวดไหม
มันจี๊ดเลยอ่ะคุณหมอจี๊ดเป็นเนื้อเดียวกัน
ให้ทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ให้ขึ้นใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ชั่วโมงหนึ่งข้างนอกไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
ข้างนอกครับ อันนี้จะเป็นแป้งเค้กครับเพื่อให้ความเบาแล้วก็ผมจะเพิ่มโปรตีนและไฟเบอร์ด้วยเป็นแป้งคีนัวครับ
จ้ะ อ๋อ
ก็คือเป็นไรซ์เบอร์รี่บวกคีนัวครับอันนี้เป็น
คีนัวมีเป็นแป้งด้วยเนาะ
ใช่ครับอันนี้
นั่นน่ะสินึกว่าเป็นแต่เป็นแบบเม็ดเม็ด
ใช่ครับอันนี้แป้ง superfood เลยครับ
โอ้โหใครที่เป็นสายคลีนนี่ต้องชอบมากอ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดใส่เป็นแบบคีนัวหรือไรซ์เบอร์รี่อย่างเดียวเยอะจนเกินไปมันจะแบบทำให้แป้งไม่ขึ้น
กระด้าง
จะมีความกระด้างแล้วจะไม่เป็นซาลาเปา
แต่ถ้าใครที่ไม่เคยกินแป้งแบบนี้เนี่ยนะคะถ้าลองทำที่บ้านก็มันก็ดีต่อสุ สุขภาพของเราเนาะ
ใช่ครับนวดให้แค่แป้งพอเข้ากัน
อ๋อเป็นอย่างนี้ก่อน
แล้วก็แรปครับทิ้งไว้1 ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
อันนี้คือแป้งตั้งต้นที่พักไว้1ชั่วโมงนะครับก็จะใส่แป้งคีนัวอันนี้อีก2ถ้วยครับ แล้วก็จะใส่เป็นแป้งเค้ก
ครับ
1ถ้วยครับ
เพื่อเพิ่มความนุ่ม
ใช่ครับก็คือจะส่วนนี้จะใส่แป้งคีนัวเยอะกว่าครับแล้วก็จะใส่ผงฟู2ช้อนชาครับ
2ช้อนชา
แล้วก็เกลือ
เกลือ
ประมาณ 1ช้อนชาครับ
มีเกลือด้วย
แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาลประมาณ2ช้อนโต๊ะ
หมดนี้เลยเหรอ
แต่ใส่น้อยลงก็ได้ครับใส่น้อยลงก็ได้ครับแล้วก็เพราะว่าผมต้องใส่น้ำผึ้ง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเทียบกับปริมาณแป้งแล้วก็ได้เยอะมากครับ
ก็ได้แหละอืม
สูตรทั่วไปจะใส่น้ำมันพืชแต่อันนี้ผมจะใส่เป็นน้ำมันรำข้าว ประมาณครึ่งถ้วยครับ
น้ำมันนี่ใส่เพื่ออะไรคะ
ให้อยู่ตัวครับ
เพราะว่าน้ำตาลเมื่อกี้ที่อื้อไปทีนึงคือน้ำตาลเราไม่ควรกินเยอะนะคะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้สูงอายุด้วยเนี่ยจริงๆแล้ววันหนึ่งเขาไม่ให้เกิน4ช้อนชานะ
อ่านี่ไง
ใส่ไปเมื่อกี้แต่กินลูกเดียวก็โอเค
กินลูกเดียวครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ากินทั้งหมดก็ไม่ไหวนะคะ
ไม่ให้กินเยอะค่ะ
อันนี้ก็ใช้แรงงานต่อไปนะ
ใช่ครับแล้วก็
ทำให้เข้ากัน
อันนี้ก็จะเป็นแบบมีกลิ่นคีนัวเข้ามาด้วยก็เลย จะทำให้แป้งหนักขึ้น
ต้องมือไซส์กันน่ะ
ไม่ทุกอย่าง ถ้าเกิดใครที่ไม่ชินกับคีนัวก็แนะนำว่าเป็นแป้งโฮลวีตหรือแป้งอเนกประสงค์หรือเพิ่มไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ เพราะว่ากลิ่นอาจจะมีแบบเป็นเอกลักษณ์นิดนึง แต่ว่าตัวคีนัวผมรู้สึกว่ามันจะเพิ่มโปรตีนด้วยแล้วเพิ่มไฟเบอร์
จ้ะ
ก็อาจจะใช้เวลานวดเยอะนิดนึงเพราะว่าตัวคีนัวจะมีความร่วนแล้วก็ความแห้งกว่าก็นวดประมาณไม่เกิน5นาทีครับ
หรอ ไม่เยอะถ้าอย่างนี้แปลว่าไม่เยอะเออถ้าว่าเออนวดอีก35 นาทีแบบนี้เราจะต้องกลับไปทำไส้ละ
<laughs> นวด35นาทีก็ใช้เครื่องนะครับ
อุ้ยอืมยอดย้อนเหรอ เอ๊ะกันทำอะไรนะคราวที่แล้วที่เกี่ยวกับแป้งไอ้สีนี้อะ
ใช่
พิซซ่า
พิซซ่าแล้วก็โรตีครับ
ใช่ใช่ใช่
คือทุกอย่างผมรู้สึกว่าทุกตอนผมทำกับแป้งหมดเลย
เอออันนี้หมดเลยอะทำไมไม่ทำผัดๆอะไรง่ายๆอะหนูเบอร์เกอร์เราทำแป้งเองเปล่า
ทำเองครับ
แสดงว่านวดชำนาญอยู่แล้วไง
นั่นไง
แล้วก็อันนี้ต้องพักระหว่างทำไส้พอดีครับ
อีกกี่นาทีคะ
อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีก็พอแล้วครับ
อ่าให้ขึ้นอีกหน่อยนึง
ใช่ครับ แต่รอบนี้จะขึ้นไม่เยอะเท่ารอบแรกแล้วครับ และนี่เป็นส่วนผสมของไส้ครีมชาไทยนะครับก็จะมีนมแต่ผมเลือกเป็นนม
ค่ะ
non-fat อันนี้เป็นชาไทยไข่ไก่3ฟองเนยอันนี้เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลมะพร้าวครับก็คือจะเป็นน้ำตาล
จ้ะ
นี่นมจืดใช่ไหมคะ
ที่ดีกว่า นมจืดแต่ non-fat ครับ
นมจืดนอนแฟต
non fat
แล้วก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์กับแป้งข้าวโพด
เราจะทำไส้ที่เป็นไส้หวานก่อน
ไส้หวานก่อนใช่ครับ
ชานี้ก็คือสีที่เป็นสีส้มๆใช่ไหมอ๋อเขามีเป็นซองๆอย่างนี้ด้วยเหรอพี่เห็นมันจะต้องใส่ถุงเยอะเยอะเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องการว่าไม่ต้องต้มน้ำเพราะเดี๋ยวน้ำมันจะเยอะเกินไปผมเลยจะแช่ในนมไปเลย นมประมาณ500มิลลิลิตรครับ
จ้ะ
แล้วก็ใส่ถุงชาอย่างนี้ไปเลย
ง่าย
แล้วก็ทิ้งให้อุ่นครับระหว่างรอก็ตอกไข่ใส่ชาม
ง่ายกว่าทำสังขยาไหม
ก็คือจริงๆคล้ายๆกันครับแต่ว่าสูตรปกติทั่วไปอ่ะเขาจะใช้เป็นมาการีนครับผมเลือกเป็นเนยเพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติกว่าใช่
จ้ะ ดีกว่า เนยเค็มหรือเนยจืด
เนยจืดครับแล้วก็ไข่ไก่3ฟอง
สามฟองนะ
ไข่เป็ดได้ไหม
จริงๆตามสูตรส่วนมากจะเป็นไข่เป็ดอยู่แล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าแคลอรี่มันจะสูงกว่าก็เลยใช้เป็นไข่ไก่
อ่า
แคลอรี่ซะหน่อย
ไข่ไดโนเสาร์ได้ไหม ไม่ได้หายาก
ไข่นกกระจอกเทศ
ไข่ได้ไหม ปกติถ้าเขาไม่ได้ใช้นม non-fat เขาใช้นมหรือว่าใช้กะทิอะจ้ะ
จริงๆถ้าเกิดเป็นสังขยาจะใช้กะทิแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไส้ครีมจะใช้เป็นนมข้นจืดครับ
นม น้ำเชื่อมน้ำตาลมะพร้าว
คือน้ำตาลมะพร้าวที่ไปเมลแล้ว
ใช่ครับ
ละลายแล้ว
ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ
เราจะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำตาล
ใช่ครับเพราะว่ามันก็อยู่ในแป้งแล้วด้วยก็คืออันนี้มันจะทำให้ตัวน้ำตาลจะน้อยกว่า
โอ้ยสีชาออกแล้ว
แล้วเราก็ อ๋อแล้วครับแต่ว่าก็ทิ้งไว้สักประมาณ5นาทีครับมันเดี๋ยวรสชาติมันจะเข้มเกินไป
อ๋อก็ต้องเอาออกก่อน
ใช่ครับ เอาน้ำพวกนี้มาคนให้แป้ง
อันนั้นแป้งอะไรนะ
อันนี้แป้งอเนกประสงค์ครับ
และอีกอันหนึ่งคือ
คือแป้งข้าวโพดครับ
ต้องใส่สองอย่าง
ก็ ใช่ครับ แป้งข้าวโพดกับอันนี้อย่างละประมาณ3ช้อนโต๊ะ
แป้งข้าวโพดกับอเนกประสงค์
ใช่ครับ เวลาตีก็จะได้ไม่เป็นก้อนจนเกินไป รู้สึกว่าดมกลิ่นแล้วหอมแล้วก็โอเคแล้วครับ ถ้าเป็นถุงชาแบบอีกแบบหนึ่งก็คือก็แค่ใส่ถุงแล้วก็จุ่มไปเรื่อยๆ
ง่ายเลยถุงชาที่เหมือนว่าถุงเท้าอะนะ
ใช่ ใช่ครับหรือว่าถ้าเกิดวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ต้มไปทั้งใบเลยครับสีจะออกเร็วสุดผมกลัวว่าบางทีอาจจะกรองออกไม่หมด
นี่ดีกว่าเนาะสะดวก
ใช่ครับอันนี้จะดูเหมือนว่าใส่แป้งเยอะเพราะว่าถ้าเกิดตัวไส้ไม่เซ็ตอะครับมัน
มันจะเหลว
จะเหลวแล้วมันจะไหลออกมา
ก็เป็นลาวาไม่ได้หรอ
ใช้เวลานานกว่าตรงที่ว่าต้องเอาไส้ไปฟรีซก่อน
สีสวยอะ อ๋อนี่คือที่มาที่ไปของไส้มันจะเป็นอย่างนี้เหรอที่เรากินน่ะเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าคิดดูว่าถ้าไม่ Cook it Better แล้วมันเราจะกินอะไรเข้าไปสิ
ก็เป็นนมข้นแล้วก็แป้งแล้วก็น้ำตาลเยอะกว่านี้ครับอันนี้ผมลดปริมาณน้ำตาลไปครึ่งหนึ่งหลังจากอันนี้ก็จะใส่ไอตัวแป้งครับใส่แป้งผสมชาแล้วก็เร่งไฟกลับมาใหม่แล้วก็
แป้งน้ำตาล
โอ้นี่เพื่อให้มันเหลวๆนิดนึง
คือให้แป้ง สุกครับมันจะข้นขึ้นมาทิ้งไว้แป๊บเดียวก็จะข้นขึ้นมาเลย
หอมมาก
นี่ก็จะเห็นชัดเลยว่าใส่ปุ๊บข้นปั๊บเลย
ต้องใส่เนยอีกเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นพออบไปแล้วมันจะเป็นก้อนครับมันจะไม่แบบเหลวแล้วแบ่งมาใส่ไข่นิดนึง
มาใส่ในไข่
แบ่งมาใส่ไข่ในนี้ก่อนเพื่อให้ไข่ให้อุณหภูมิขึ้นมาแล้วเราต้องใส่ไข่กลับไปในนี้ใหม่ครับ
ไม่ใส่ไข่ได้ไหมใส่ไข่เพื่ออะไร
ให้มันมีความเป็นคัสตาร์ดอะครับ
อ๋อ
เหตุแห่งการเป็นคัสตาร์ด
แต่ถ้าสมมติว่าถ้าอยากจะ better ไปอีกก็ตัดไข่ได้ไหม
แล้ว
ได้ไหมคะ
ก็จริงๆก็ได้ครับ
แต่อาจจะไม่อร่อยมาก
ใช่ครับแล้วก็ใส่ไข่คืนกลับไปในนี้
ต้องยอม
อันนี้ปิดไฟไว้ก่อนครับ
โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะกัน
แล้วก็เปิดไฟเบามากครับ คนประมาณ2นาทีครับแล้วก็ไข่จะสุกแล้วก็ปิดไฟอีกรอบนึงแล้วก็ใส่เนยทีละก้อนเป็นเทคนิคของตัวคัสตาร์ดของฝรั่งด้วย
เดี๋ยวคุณหมอต้องต่อรองให้เนยเหลือก้อนเดียวแน่เลยอ่ะ
เอาน้อยที่สุดเอาน้อยที่สุด
น้อยที่สุดได้ครับ จริงๆไส้หวานถ้าเป็นซาลาเปาไส้ครีมจะใส่เป็นมาการีนเลยครับไม่ใช่เนยด้วย
อืม
แต่ผมก็จะใส่น้อยลงก็ได้ครับตามสูตรที่ผมทำมาก็ใส่ประมาณครึ่งก้อนดังนั้นเดี๋ยวผมใส่ให้1/4ก้อนก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆตักเนยใส่ทีละก้อน อีกก้อนหนึ่งได้ไหมครับอีกก้อนหนึ่งได้ไหมครับ
เอาอีกก้อนหนึ่งใช่ไหมอ่ะให้
อีกก้อนหนึ่งก็ได้ครับ
คุณหมอแต่ไหนๆเขาก็ชั่งตวงมาแล้วนะ
นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คือ
ได้ครับ
โอ้โห
ในตัวไส้จริงๆเราก็ใส่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว ในเวลาที่จะรอเตรียมแป้งเตรียมอะไรก็ใส่ช่องฟรีซไปเลยก็ได้ให้มันเสร็จ ก็จริงๆอันนี้ก็มาจิ้มขนมปังเหมือนสังขยาเลยก็ได้
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยนะเพราะว่าไข่มันสุกแล้ว
ใช่ครับ
นี่กรอง
อันนี้ก็สีสวยงามเพราะว่าเราจะเอาที่เป็นเศษแป้งทั้งหมดออกครับ
อ๋อ คือแป้งถ้าเป็นก้อนๆไม่เอา
อืม
ใช่ครับ และนี่ก็ส่วนผสมของไส้อกไก่ครับ ก็จะมีอกไก่สับครับ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นต้นหอม
แต่นี้น่าจะง่ายขึ้นละ
อ่า
แล้วก็จะมีกระเทียมครับใช้ประมาณ4เม็ด
กระเทียม
อันนี้อกไก่300กรัมก็คือ
โอ้
จ้ะ
จะทำได้ประมาณเกือบ 5-6 ลูกถ้าเกิดลูกใหญ่ครับถ้าลูกเล็กก็เป็น10
ห้าหกลูก เอาลูกเล็กๆที่พอดีคำเข้าทางขวา
อ๋อ
เข้าไปเลยอ่ะแบบไม่ต้องมาทำเป็นบีบเบิด
แล้วก็ไข่ไก่1ฟองครับแล้วก็ใส่ไปเลย อันนี้เป็นแป้ง
แป้งอะไร
ต้องใส่นิดนึงแป้งอเนกประสงค์ครับให้มันแบบอยู่ทรงแล้วก็เป็นพริกไทย
จ้ะ
ก็คือผมชอบแบบเผ็ดๆหน่อยก็ใส่ประมาณ2ช้อนชาครับ
เออเผ็ดๆหน่อย ใส่พริกขี้หนูไหมใส่พริกขี้หนูไหม
ในซาลาเปาหมูสับไม่เข้าใจครับ
เดี๋ยวเสียบให้ต่างหาก
แล้วก็อันนี้น้ำมันงาครับ
น้ำมันงาหอม
น้ำมันงาหอมครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ซีอิ๊วขาวครับ
ใส่แล้วหอม จ้ะใส่เลยเนาะ
ใส่เลยครับ แล้วก็น้ำมันหอยอย่างละ1ช้อนโต๊ะครับจริงๆใส่เยอะกว่านี้ได้แต่ว่าเราอยากให้โซเดียมไม่สูงจนเกินไปครับ
ถูกค่ะ
แล้วก็แป้งใส่ไปเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
ก็จะมีรากผักชีต้นหอมแล้วก็กระเทียม
หั่นจ้ะ จ้ะ
ครับ อันนี้ก็ละเอียดประมาณนี้
เรียบร้อย
จ้ะแล้วก็ใส่เข้าไปใน
คลุกรวมกัน
คลุกรวมกันครับ
นั้น
คนให้เข้ากัน
คลุกให้เข้ากัน
แล้วทำให้สุกด้วยกรรมวิธีอะไร
นึ่งครับ
ก็คือตอนยัดแป้งไปเลยใช่ไหมทีเดียวไม่ต้องมาสุกก่อน
ใช่ครับ ไม่สุกก่อน
งั้นเราก็เตรียมใส่ไส้ได้แล้ว
โน
ใช่ครับ
ไส้หวานนี่10 ถึง 15 นาทีพอใช่ไหมคะที่พัก
ใช่ครับก็จริงๆก็ทำอันนี้ให้สุกก่อนก็ได้ครับค่อยมาปั้นแล้วก็เป็นไส้หวาน
คุณพ่อ
ก็นี้เดี๋ยวผมจะทำอันนี้อย่างละ3ลูกครับ
หรอ
อย่างละ3ลูก
นะครับแต่ว่าเตามันเล็กครับ
พอไหมเตามันได้แค่6แหละ
แล้วก็บี้เป็นแบนๆครับ
พี่ทำไปด้วยได้ไหมคุณหมอคุณหมอคะ
ได้ครับ ทำเลยครับ
เอาก้อนเท่าไหร่อ่ะ
ก้อนประมาณเนี่ยครับ1หยิบ
จริงๆมันเป็น handmade มันไม่ต้องว่าเป๊ะก็ได้เนาะ
ครับ <laughs> อย่างนั้นก็ได้แล้วควรจะบี้ให้บางๆครับบี้ให้แบนเสร็จแล้วก็ตักไส้ใส่ครับ1ช้อนโต๊ะครับตัวไส้ แต่ต้องแบนหน่อยครับเพราะว่างั้นถ้าอย่างนั้น
เราจะจีบยังไงเราจีบไม่เป็นอ่ะ
ผมจีบซาลาเปาไม่เป็นครับ
สายจู่โจมจีบสาวเป็นอย่างเดียว
ครับ มันเอามารวม
เอาเยอะไปแล้ว
โอ้ค่ะคุณหมอ ไม่เคยมีอะไรพอดีเลยอะทำไม
เราจะกลมเลย
แล้วก็ม้วนครับ
อ๋อแล้วก็ม้วนเราพี่กันจะไม่จีบ
ใช่ไหม
ผมจีบไม่เป็นครับ
เราจะลองจีบได้ไหมอ่ะเราจะลองจีบได้ไหมอ่ะ
อ้า คุณแม่
จีบซาลาเปา
อ๋อ
จีบซาลาเปา
ถ้าคุณหมอจะลองจีบได้ป่ะคุณหมอลองจีบได้ไหม
ได้ครับได้ได้ครับได้
ป้าลองจีบไม่ได้ป้าผ่านพิธีแล้ว
เอาเป็นกลมๆไปเลยเหรอ
ผมทำเป็นกลมๆครับเพราะว่าแป้งมันจะมีความแข็งกว่าครับมันก็เลยจะจีบยากนิดนึงครับถ้าอย่างนั้นก็แนะนำว่าอย่าใส่ไส้เยอะเกินไปครับใช่ครับ
แม่ ไม่เป็นไรเราก็เอาแป้งมาโปะข้างบนไง
ได้ครับ
จะได้รู้ว่าเนี่ยคือลูกของพี่
เพราะว่าแป้งมันจะมีความไม่เหนียวเท่า แป้งซาลาเปาทั่วไปครับ
เราทำเป็นทรงฮักเก่าได้ไหมเนี่ยทรงฮักเก่า
ได้ค่ะคุณหมอหนูยังโป๊เลยนี่มีหลังคาปิด
เดี๋ยวค่อยทำไส้หวานหลังจากนึ่งเสร็จ
เอ๊ะทำไมยิ่งช่วยยิ่งช้าพูดสิ แล้วก็ไว้ที่กระดาษเหรอ คุณแม่ล้นกระดาษ เฮ้ยน่ารัก
แต่ผมว่าแป้งหนาผมว่าแป้งหนา
ก็เรื่องของผม
ครับ
ของเต็งไม่หนาเลยเนาะ
ไม่หนาครับ
หรอ
ผมเอาพอดีพอดีครับ
ไป
สูตรนี้ก็คือตัวไส้ก็คือได้จำนวนเยอะเลยครับ
จริงๆถ้าพี่ไม่อยากให้ผ่านแป้งเลยก็ปั้นๆแล้วก็ใส่กระดาษเลยก็ได้กินแต่ไส้อะ บางทีชอบเอาแป้งออกอะคุณหมอใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่ซาลาเปาสิ
แล้วหนูก็ กันไม่ต่างกันเลย
ผมไส้เยอะครับ
ฮะ
ไส้เยอะ
หนูทำสิ
พี่ทำ
นางก็ไม่ยอมนางจะไปล้างมืออีก
อันนี้ก็ใส่ไว้10
นาที6
นาทีครับ แล้วนี่ผมก็รีดแป้งสำหรับไส้หวานครับ แต่ว่าต้องรีดบางกว่าตัวไส้เค็มอีก
ค่ะ
เพราะว่า ต้องค่อยๆเก็บมันเข้าไปครับ
คืออันนี้พี่กับหมอไม่สามารถช่วยได้แล้วเนาะ
อืม
ครับ อันนี้
เพราะมันยากแล้วไง
อาจารย์บอกว่าไปเลย
หยิบไส้มา
ประโยชน์
อันนี้ไส้ก็จะเซตอย่างนี้ครับ
คล้ายๆคัสตาร์ดเนาะ
ใช่ครับ เราใส่1 ช้อน
อ่า
คุณหมอสวยตลอดเลยอ่ะ
อ่ะซาลาเปาใช่ป่ะ
หนูว่าให้ซีนให้คุณหมอได้อยู่กับน้องการ
อ่าได
หนูก็ปลีกตัวออก้มา
อ่ะไส้หวานคือถ้ารู้ว่ามีทั้งเนยทั้ง
อะไรต่อมีอะไรนะคะ
อะไรนะบางเจ้าใส่มาการีนอีกก็โอ้ยสงสัยจะเลิกกินละ
แต่เท่าที่เคยเห็นน่ะร้านเขาจะใช้ที่ตักไอติมตักใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็ครบ10 นาทีแล้วครับ
โอเค 10 นาทีค่ะโอ้
จ้ะ อุ้ยนั่นไง 3 บาทของพี่น่ากินมาก
ช่วยหยิบช่วยหยิบ
อันนี้ตัว3 บาท
3 บาทใช่อันนั้น8 บาท
3 บาทงานเท่าไหร่8 บาท
ของคุณหมอ12บาทเลยอ่ะ
12 บาทครับไส้แน่น
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซาลาเปาที่เป็น Cook it Better นะคะก็มี3บาท8บาทแล้วก็12บาทแล้วแต่นะคะแต่ว่าไม่ขายอันนี้คือบอกแค่ว่าไซส์แล้วก็ราคาเท่าไหร่แต่
ครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะรอคุณชายเย็นด้วย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะได้ชิมทีเดียวพักสักครู่ค่ะ
ได้เวลาชิมเมนูซาลาเปากันแล้วครับ วันนี้พร้อมเสิร์ฟ 2 รสชาติด้วยกัน ทั้งไส้ไก่สับนุ่มเด้ง และไส้หวานชาไทย รสชาติจะเป็นยังไง ถูกปากคุณอ้นและคุณหมอไหม ไปดูกันต่อเลยครับ
ถึงเวลาที่เราจะต้องชิมกันแล้วค่ะ
ค่ะ
เอาเห็นรูปร่างอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะอร่อยก็ได้ถูกไหม
ครับ
อ่าชิมเลย
เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
อันนี้ไส้เค็มครับ อันนี้ไส้หวาน
อันนี้คือไส้หวานนี่นะ
ขึ้นเลยแล้วกันเนาะ
คือคุณผู้ชมจะให้เป็นเหนียวหนึบแบบแป้งซาลาเปาทั่วไปมันเป็นไปไม่ได้
อ่าอันนี้หวาน
อันนี้เค็มอยู่นี่ครับ
อยู่แล้ว เราถนัดไหมอะเคยทำไหม
จริงๆผมทำอาหารฝรั่งครับ แต่พี่ให้ผมทำซาลาเปาก็
อืม
เหมือนขนมปังแหละครับผมว่า
ไส้อร่อยไส้อร่อย แต่อ้นจะไม่ค่อยชินกับแป้งพวกนี้ไงแป้งที่เป็นแบบ
Healthy
จริงๆอันนี้ยอมรับแต่ไส้อร่อยมากอยากชิมไส้เค็มได้ไหมจ๊ะ
หรือจะเอาแบบของคุณหมอครับ
คุณหมอเหมือนกินเค้กกล้วยหอมเลยอะ
แต่ไส้อร่อยนะไส้เค็มก็คือ ไม่มีมันอ่ะ
แต่ว่าเราชอบไส้ของเชฟกันมากไส้ทำอร่อยมากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือส่วนหนึ่งด้วยนะคะว่าถ้ามันเริ่มเย็นแล้วเนี่ยมันจะร่วน
ครับ ใช่ครับถ้าเกิดนึ่งเสร็จใหม่ๆจะไม่ร่วนเท่าไหร่แต่พอเย็นปุ๊บร่วนเลยเพราะว่าแป้งมีความแห้ง
จริง แต่ ถ้าคนที่ชินกับแป้งเหล่านี้ก็จะชอบไง
ถ้าใครไรซ์เบอร์รี่อยู่แล้วโฮลวีตอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะชอบแป้งประมาณนี้ค่ะ
ส่วนเราเนี่ยเรื่องควักไส้นี่ก็คือว่าถนัดมาก ก็อร่อยไม่แย่ Cook it Better แล้วดีใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะเมนูวันนี้ที่เป็นซาลาเปานะคะมีทั้งส่วนที่เป็นคาวแล้วก็หวานนะเอาตัวแป้งก่อนก็คือเราใช้เป็นไรซ์เบอร์รี่ซึ่งก็คือทำให้ซาลาเปานั้นเนี่ยมีได้สารอาหารมากกว่าแป้งทั่วไปนะคะแล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยนะคะส่วนไส้ครีมเนี่ยวันนี้เชฟลดสัดส่วนของความหวานลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราชิมทั่วไปเนี่ยก็จะมีความหวานเยอะมาก5 เท่า 10 เท่าก็คงจะไม่ดีแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าใครคิดจะคุมน้ำหนักไม่เหมาะเลยกับที่เป็นรสหวานนี้นะคะแล้วก็วันนี้เชฟก็คือในส่วนของไส้หวานเนี่ยเป็นนมจืดบางเจ้าเชฟบอกว่าเป็นนมข้นหวาน
ใช้นมข้น
ผมก็จืด
นมข้นจืดกับนมข้นหวานผสมกัน
ซึ่งก็คือไม่โอเคแน่ถ้าเป็นบางทีเอาครีมเทียมมาผสมอีกนะคะเพราะว่าบางทีนมข้นหวานต้องดูว่าบางทีก็เอาครีมเทียมมาทำซึ่งก็คงไม่มีสารอาหารที่มี ประโยชน์แน่นอน
แล้วก็มาการีนอีกไม่ได้ใช้เนย
ถูกต้องค่ะ นั้นเราก็ต้องดูว่าถ้าเราจะเลือกเนี่ยเราเอานมชนิดไหนมาทำหรือว่าถ้าเป็นจะเลือกเป็นครีมก็ต้องเป็นครีมทำมาจากอะไรก็ต้องดูฉลากอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะงั้นก็จะไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนแล้วก็น้ำตาลกินเยอะไม่ดีอย่าลืมว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุก็ไม่เกิน4ช้อนชาแต่ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวจริงๆที่ใช้พลังงานเยอะๆเต็มที่ให้ถึงวันละ8ช้อนชาแต่จริงๆกินน้อยที่สุดดี
อืม
แล้วก็ถ้าบ้านไหนมีเด็กก็อย่าลืมว่าแต่ส่วนที่เป็นไส้เค็มเราก็สามารถเพิ่มผักได้บางทีอาจจะใส่แครอท
ใช่
ครับ
เพิ่มเข้าไปได้เพราะว่าอย่าลืมว่าซาลาเปาก็เป็นอาหารที่ไฟเบอร์ค่อนข้างน้อย
แล้วก็ที่น่าสนใจเลยก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำกันในครอบครัวได้
ได้
คุณแม่ทำไส้คุณพ่อก็นวดแป้งลูกก็มาช่วยตอนนึ่งอะไรก็จะได้เป็น
กันนวดแบ่งกัน
ค่ะ
กิจกรรมในครอบครัวกัน
ใช่ครับ
รสชาติก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่บ้านแต่ละบ้านผสมออกมาเป็นยังไงถูกไหมคะ
ค่ะ
มันก็แตกต่างกันไปเชฟกันมีอะไรจะฝากถึงซาลาเปาไหมคะ
ลองทำมันดูครับหรือว่าแบบถ้าเกิดรู้สึกว่าถ้าเกิดแป้งอาจจะแห้งไปก็
จ้ะ
อาจจะใช้แค่สัดส่วนแรกที่ให้ไปตอนที่หมักแป้งแต่ที่เหลือก็เป็นแป้งเค้กมันจะมีความนุ่มเพราะ
ใช่ไหม อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คีนัวอาจจะมีความแบบสุดทางไปนิดนึง
โอ้โหเขาสุดโต่งของเขาใช่
ใช่ครับเพราะว่ามีทั้งไฟเบอร์มีทั้งแบบโปรตีนมีอะไรที่แบบก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบ
แต่ถ้าไม่ซีเรียสคำนึงถึงคุณประโยชน์สูงสุดคือรับประทานได้ในรสชาติแบบนี้ก็สู้ตายไปเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยๆลองปรับเพราะบางคนถ้าเป็นสาย
พุ่งตรงไปทางนั้น
healthy เขาก็จะชินกับโฮลวีตชินกับคีนัว
ใช่ก็กินได้นะคะ
คีนัวใช่ครับ
อะไรอยู่แล้วเขาก็ ไม่สนใจรสชาติหรือกลิ่นอะไรเงี้ยแต่บางคนไม่ชินก็จะไม่ชอบตรงนี้นะคะเพราะนั้นจริงๆแล้วจะกินอะไรก็ได้แต่กินให้หลากหลายแล้วก็ให้ปริมาณที่เหมาะสมไม่แบบมากจนสุดโต่งเกินไปนะเพราะนั้นก็คือบางคนกินอะไรเยอะๆอย่างเดียวทุกวันทุกวันก็ไม่ดีแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการออกกำลังกายด้วย
จริง ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ดี
เชฟได้ปรับสูตรจนได้ซาลาเปาที่มีสารอาหารมากมาย เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพจริงๆ เชื่อว่าใครที่ได้ลองชิมต้องติดใจแน่นอน เพิ่มเมนูนี้เข้าไป แล้วคุณจะรักการกินอาหารเพื่อสุขภาพแน่นอนครับ
ค่ะปรับสมดุลให้เข้ากับเราแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ
นะคะ
จะได้มีชีวิตอยู่ยาวๆ ยืนยาวสุขภาพดีต่อไปนานๆ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรา3คนลาไปก่อนเพราะว่ายังมีนึ่งอีก 18 ลูกเราอยู่นะคะ
ครับ
เราจะต้องชิมค่ะ
ค่ะ
เรา3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับ